เอา
แซ่บแท้เป็นตาแซ่บแท้เฒ่า
อืม
แช่แม่งเขาบ่เห็น
จัด มื้อแลงจัดแซ่บๆจั่งซี้นะเด้อเฒ่าเด้อ
โอ้ ย
จัดแซ่บๆเลยเด้ออยู่เรือนเด้อ
จะบ้ากะละมัง
เอาก็เฮ็ดแซ่บเสมอมันบ่แซ่บบ่เสมอก็จัดให้เสมออยู่
มื้อนี้บรรยา
ก็แซ่บ
เอาแซ่บแบบนี้
อืม
เอาแบบเผ็ดเปรี้ยว
บรรยากาศดีขอพิเศษ
เป็นจั่งใดจ้ะไปเฮ็ดงานเมื่อยบ่จ้า
ผมมวนแท้
บ่เมื่อยดอก เพราะว่ากำลังใจมันหลายเดี๋ยวนี้กำลังใจเมียหลาย
เพราะว่าอย่าบำรุงมันเยอะ
เมื่อยบ่เกียง
โอ้ยสุดยอดครับ
เมื่อยบ่
อย่ามาซูนเขาหลาย
บ่เมื่อยบ่เมื่อย
เด็กวัยรุ่น
อ้าวข้อยชวนซื่อๆแหมเฒ่า มันสิเป็นหยัง เออชวนแต่มือแหม
เล็กน้อยมัน
ก็ได้ดอก เดี๋ยวเด็กน้อยใจแตก
เนาะล่ะ
อืม
เล็กน้อยมันสิคืด
อืม
น้อย
อืม
น้อยอยู่ตินี่
บ่แลหูเหี่ยวมันหน่อยอยู่ดี
โอ๊ยอยากเห็นเด้เนาะน้อยอยู่บ่ฮึเขาคือว่าน้อย อายุน้อยบ่ล่ะ อาลุอายุน้อยติ อืม โตก็ห่างหายโดนแล้วเดะเนาะ แม่นบ่ ห่างหายโดนแล้ว เป็นใดหนาวแล้วเดะมื้อนี้ก็ดายบ่ไปเลาะทางโค้งพู้นบ่
ว้ายจะบ้ากะละมัง
ได้ ตัวไม้มาไปเนาะ
อย่าเจ้าของอย่าอย่าคิด อันนั้นอย่าคิดหลานจ้องข้างจ้องแอว อย่าคิดกะละมังกะละมึง อืม คือแท้ดอก
ตัวไม้นี่พาไปได้
คันได้ที่แล้วไปพู้นเฮาไปพู้น
เดี๋ยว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 
แอะๆๆทางโค้งทางโค้งทางโค้ง
อยากว่าอยู่เดี๋ยวอัพโอ้โห
บักบักยาก็บักยาก็หลายมื้อแล้วเด้อ
ออฟเดอร์ลิงว่ะ
บักยาก็ได้ อั่นยายจ่อยบ่อยู่หลายมื้อแล้ว
รู้ตันนะครับ
เมียปะ
มื้อใดก็ไห้เบิ่นว่ามัน
คิดฮอดเด็กดิ่งอยู่
เออคิดฮอดเด็กดิ้งยายบุญบ่อยู่ก็คิดฮอดเลาอยู่เนาะ
มันมันบอกว่าไปรับเลยเด้อ
เศร้าใจ
ฮะ
ไปรับยายบุญมาให้แหน่หมอบ่
บักยาเว้าแล้วบ่
มันบ่ไหว
เบา
มันบ่
บอก
แล้ว
ไหวแล้ว
แล้วเมื่อยแล้ว
โอ๊ยมันมันทำท่าว่า
เลยไปซักผ้า
ล้าน มันทำท่าว่าบ่มีผู้ล้างถ้วยมันว่า
บ่ไหวแล้ว
เออ
บัวลาพาผมไปหุ่นก็ไว้อยู่หุ่น
อืม เพื่อนเอิ้นกูไอ้เรื่อง
รู้จักอยู่บ่ให้จักอยู่บ่
อันนั้นเรื่อง เรื่องจิ๊บๆดอกเนาะ
รู้จักบ่ รู้จักคำว่าเหงาว่าเหงาว่า
อืม
อยู่ผู้เดียวมันเหงามันบ่
เหงามันบ่อยู่ผู้เดียวดอก
ความเหงา
คำว่าเหงามันเป็นไหน
ไม่เข้าใครออกใคร
เหงามันอยู่ผู้เดียวหรอกครับ มันอยู่ทุกคน
สูตรนี้แซ่บอีหลีว่ะ อันนี้ก็บ่ขม
แต่ฝีมือน้ำจิ้มนี่ไผเฮ็ดนะครับคือแซ่บแหละ
อืม
เก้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 
เนาะเกียงเนาะ
อ๋อเก่งคนนี้ครับ
เกียง เฮ็ดอิหยังก็คือเฮ็ดแซ่บแท้เกียง
อีกแล้วอีกแล้ว
โอ้ยอย่าไปหยอกดูเลยแม่ผมมาสักหน่อยน่ะนะ
ว้าย
เออใจแตกเฮ็ดจัง
เนาะ
โอ้ย
ได
เอาข้อยก็ โอ๊
จะเบิ่งได้แม่ว่า
ยมันก็สิ
ช่วยจักใบเลยโอ้ย
มันก็สิว่าข้อยบ่อันนี้อีกแล้วเว้านำก็บ่
บ่บ่ซี่ก็ได้จะไป
เอออย่าไปรูปประคำไหล
บี้เด้อ
เอาวะนี่ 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 เอาวะนี่
เอาเจ้าคือตีมันแรงแถวหั้น
ฮะ
เครียดเนาะ
ของผู้ชายบ่เป็นหยัง
เออเครียด
อืมตีมันตายหมด
เออเครียดมันเกียงเนี่ยไปยังเกียงก็ไปกดดูเลย
เอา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 กินข้อยก็นี่ซื่อๆโอ๊ยๆๆเซเซเซ
เอาอีกแล้ว
เอาโอ้
เอ้ยเสียอีกแล้ว
ย
อืมจังหน่อยก็หอมแก้มกันละ
เอ้ยมาทางพี่แหม่
อืม
เสียผู้ใด
ใจขวาเออเสีย
อืม
ถ้านั้นมัน
ซ้าย เออ
กล้ามเนื้ออ่อนแรง
เอาเอากินเอาป้อนแหน่เป็นหยังเดี๋ยวนี้ป้อนแหน่ป้อนยายแหน่ล่ะ ป้อนยายแหน่
ป้อนป้อนเรื่อยนะ
ว้าย
จะบ้ากะละมัง
อย่าบ้ากันละมังแล้วบ่เปลี่ยนแล้ว